จีนมีทุกอย่างในพื้นที่เกือบ 4 ล้านตารางเมตร
วันนี้มารีวิวให้ดูบางอย่างค่ะ
เริ่มกันที่ลานไอซ์สเก็ตของมออยู่ในจิมเลย แล้วก็มีindoor ski resort รวมไปถึงจิมที่ใหญ่มากๆที่เราอึ้งที่สุดก็คือมีขายปลาเป็นๆแบบนี้รวมถึงปูตัวใหญ่
และ
ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะซื้อไปรษณีย์เอาไว้รับและส่งของรวมไปถึงมีmuseum
มีไปรษณีย์
เกี่ยวกับประวัติของมหาลัย รวมไปถึง art museum การแสดงศิลปะ
แล้วก็มีmuseum เกี่ยวกับ innovation ต่างๆ ของมหาลัยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีศาลจำลองของนักเรียนกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็มีร้าน souvenir อันนี้เป็นร้านขายของนะคะ ร้านเสื้อผ้าก็มี รวมไปถึงห้องเรียนต่างๆ อันนี้คือห้องเรียนของเราเองก็ห้องสมุดมีหลายที่มากเรายังไปไม่ครบเลย
แล้ว
รวมไปถึงห้องประชุมพามาส่งโรงอาหารมีขายปูไข่
ชุม
อันนี้จะมาขายเป็นแค่บาง season นะคะ แล้วก็ในมอมี
ค่ะ
Starbucks แล้วก็ Luckin Coffee แล้วก็หลาย ๆ ร้านกาแฟนะคะ ไม่ได้ถ่ายมา แล้วก็มี KFC จีนถึง
รวมไป
pharmacy ร้านขายยาในมอและแมคโดนัลล์ค่ะแมคโดนัลล์เพิ่งมาเปิดเลยใหญ่มากๆ
นอกจาก
แมคโดนัลล์นะคะ ในมอก็ยังมีซับเวย์ด้วยค่ะ รวมไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ที่มีขายผลไม้สดมากๆซูเปอร์มาร์เก็ตในมอนั้นขายเป็ดทั้งตัว
และใน
แล้วก็มีถังหูลู่ด้วยค่ะก็มีร้านตัดผมที่ราคาถูกมากๆ
แล้ว
ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้โชว์ยังไม่ถึง 10%เลยยังมีอีกเยอะเลยค่ะ